สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันพืชมงคลนะครับ ก็จวดๆ นะครับ ลาบนะครับ จะจิ้นมาลาบครับ นี่นะครับ จิ้นนะครับ ลาบนะครับ เหมาะๆ นะครับ นะครับ ครับ จิ้นนะครับ นักขนาดดู ได้ใส่ลาบนะครับ นะครับ ผ่อเพี้ยมันนะครับ ขี้เพี้ยดำติ้วอะ ลำลำหู้นะครับ แล้วก็ นี่ก็มีนะครับ จิ้นต้มขม แม่มันนะครับ นี่ มีกู้อย่างนะครับ นี่ครับ กู้อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวถอกพอเนาะ พอจะได้ซอยได้หั่นนะครับ ใส่ถ้วยพอนะครับ นี่ครับ โอ้ นะครับ จิ้นลาบ จะลาบนะครับ ลาบเหนียวๆ นะครับ ก็จะลาบใส่ยอด ใส่ใบบักกล้วยนะครับ ใบบักกล้วยบ้านเฮา ลาบเหนียวๆ หอมๆ นะครับ ครับ แนวซอยต้มขมก่อนนะครับ เอาต้มขมตวย ขอบคุณนะครับ FC บ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดซับสไครบ์ให้ตวยนะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งให้ตวยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ ห่างหายไปก็จะกลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กรุงเทพฯ กลับบ้านได้นะครับ มาตั้งแต่มีนาคมแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็พฤษภาแล้วนะครับ ยังจะกลับบ้านนะครับ นะครับ ตี้ลาบตี้กรุงเทพฯ ก็ถูกกว่าบ้านเฮานะครับ โล 240
ตะไคร้ใส่ได้ไหม
ทุบใส่เลย ตะไคร้ข่า ผมมีลูกมือตวยนะครับ วันนี้นะครับ จวดๆ เดี๋ยวเราก็จะตั้งน้ำเนาะ ตอนแรกว่าจะลาบหมูนะครับ กึ๊ดไปกึ๊ดมา เออ หมูเหมือนหมูบ้านเฮาเนาะ ก็เลยว่าลาบงัวดีกว่า ครับ ลาบเหนียวๆ ต้องขมนะครับ กิ๋นกั๋นลำๆ นะครับ แล้วจะต้มก่อนนะครับ ซอยจะต้มก่อนเนาะ ต้มขมนะครับ ต้มขมลำๆ
เสียไม่ได้
ต้มนะครับ ที่เหลือก็จะลาบนะครับ นี่จะลาบเหนียวเอานะครับ จะบ่ซ่าแล้วนะครับ ก็ซอยเรียบร้อยนะครับ สำหรับ มันเสียงดังเนาะ เออ เหมาะแล้วครับ แล้วก็ จิ๊นมันนักนะครับ ต้องผ่อนะครับ มันได้กลุ่มงามเขาก็ต้มนะครับ เพราะลาบมันนักนะครับ ขอบคุณนะครับ FC บ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ ที่เข้ามาผ่อนะครับ เข้าติดตาม เข้าไปดูได้นะครับ ในยูทูบนะครับ บ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ ก็จะเก็บยอดฝรั่งเนาะ บ้านเฮานะครับ ใส่ตวยนะครับ ก๋านแก้ท้องร่วงนะครับ เพราะเป๋นยาชนิดนึ่งนะครับ ดีนะครับ สำหรับยอดมะกล้วยบ้านเฮาซื้อมานัก ซื้อมาแค่เกิ่งโลนะครับ 140 บาท บ้านเฮาโล 300 ป๋ายนะครับ นี่โล 200 ป๋ายนะครับ เดี๋ยวขอตั๋วเก็บใบมะกล้วยกำนะครับ ละอ่อนถามครับ ใบฝรั่งใส่ด้วยเหรอ ก็คือผมก็บอกผมใส่นะครับ นะครับ บางคนเขาบ่เกยกิ๋นนะครับ เพราะว่าเฮาใส่เพราะว่าก๋านท้องร่วงนะครับ สำหรับ จะลาบเหนียวๆ นะครับเนาะ ใบฝรั่งนะครับ อันบ่ได้นะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่บ่ได้นะครับ ต้องฮู้เนาะ จิ้นตังเพนะครับ ก็จะสะอาดก่อนนะครับ จะลาบเหนียวๆ นะครับ ก็มีส่วนนะครับ เดี๋ยวเฮาจะใส่เกลือป่นตวยนะครับ เอาเหนียวๆ นะครับ อากาศก็ฮ้อนนะครับ ต๋อนนี้ ครับ นี่ลาบกั๋นเหนียวขนาดนะครับ เดี๋ยวนี้ พอใส่ใบบักกล้วยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ เลือดเหลือนักเลยนะครับ เดี๋ยวเฮาเลือดบ่ต้องขว้างนะครับ เดี๋ยวเฮาไปใส่ต้มขมเนาะ ต้มขมน้ำจะข้น ส่วนไส้เพี้ยนะครับ ใส่น้อยเดียวปอนะครับ เพราะว่าไส้เพี้ยตังเพมันกลิ่นมันแฮงนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ลาบนะครับ เหมาะขนาดนะครับ เดี๋ยวเฮาจะซอยเครื่องในนะครับ รอกำนะครับ รอเครื่องในนะครับ นี่ครับ ได้มาฮ้อนๆ แต่เฮาซอยไว้ก่อนเนาะ ครับ ตับ ของตับหวาน
มะนาวเหลือฟองเดียว เอ้ย เหลือลูกเดียว ฟอง
เหมาะนะครับ ลาบอันนี้ นะครับ สำหรับเครื่องในนะครับ เครื่องในก็งามๆ นะครับ นึกถึงนะครับ บ้านเฮานะครับ ลาบกันเนาะ กลับบ้านก็บ่ได้นะครับ ทำงาน
ผักนี่ยังไงนี่ ไม่สับใส่อะแพรว
สับ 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 เอาสับทุกอย่าง
เดี๋ยวเอาไปชำให้หมดเลย
ครับ ขาดบ่ได้ครับ ต้นหอม ผักป้อมใบหอมบ้านเฮานะครับ ที่เหลือก็นี่นะครับ ส่วนนี้ต้มขมนะครับ นี่ ต้มขมนะครับ หั่นผักเรียบร้อย ต้มขมเรียบร้อย เดี๋ยวขอตั๋วตำพริกกำนะครับ ครับ อันนี้ก็เลือดนะครับ
ก็คือเหล้าไม่ได้กิน ปวดหัวถ้ากินเหล้าไม่
มือนิ่งๆ มือนิ่งๆ เลือดกับเลือดนะครับ ก็สูนพริกนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาสูนใส่ลาบเนาะ สูนพริกก่อนนะครับ เพราะมันจะได้เข้า ค่อยเข้าในเลอะ นี่นะครับ นี่เฮาปรุงเรียบร้อยนะครับ ใส่ชูรส ใส่เกลือเรียบร้อยนะครับ เฮาก็สูนให้เลือดนะครับ เลือดกับพริกเข้ากันก่อนนะ เฮาจะไปใส่ตี้จิ๊นนะครับ หน้าตาก็น่ากินนะครับ
เนาะ เนาะ
นี่คือสูตรผมนะครับ ลาบนี่ตำเองทำเองนะครับ มาเลยครับ จากบ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ ไว้ใกล้ไว้นะครับ
ซูมเข้าไปเลยครับ
นี่นะครับ
โอ้ย มีหมอกมาด้วย นี่ครัวชั่วคราวครับผม
ในครัวชั่วคราวครับ มาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ เลยทำให้กินนะครับ เพราะว่าอยากกินลาบนะครับ เลยมาทำให้กินนะครับ อยากกินลาบเหนือ เฮาอยากกินลาบเหนือวะครับ เลยลาบให้กินนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนท้ายนะครับ เอาแบบงามๆ นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ต้มนะครับ มาครับ เรียบร้อยนะครับ
ไปดูไอโฟน 7 แล้วยังไง
ลาบนะครับ ต้มขมนะครับ
เอาไอโฟน
ผักกับนะครับ
ไม่ได้ไฮโซกู
ผักกาดตองตัวนะครับ
ระบบกูมาหมดไง
แล้วข้าวครับ
กูขี้เกียจสร้างใหม่
แล้วก็
เออ นั่นแหละ กูขี้เกียจ
ผักบะขมกับไส้ดีตัวนะครับ มากินด้วยกันนะครับ แซ่บเหมาะนะครับ สำหรับข้าววันนี้นะครับ
ไม่ถึง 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 ไม่แน่ก็ไปซื้อที่ศูนย์อะ สั่งซื้อ
ลาบของผมนะครับ
5,000 ไง 4,900 มันลดแล้ว
เนาะนะครับ ต้มขมกับเหมาะนะครับ
ไม่ใช่ ไอ้รถมันใช้ 7 พัทอยู่
สำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะอีกก่อนนะครับ
เออ
อย่าลืมนะครับ
ถ้าบินมาก็บอก
กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ